ถ้าคุณคิดว่าอากาศเมืองไทยร้อน ลองจินตนาการถึงเมืองที่อุณหภูมิทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส แถมยังมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นปกติ เมืองเหล่านี้ไม่ได้ร้อนแค่วันสองวัน แต่มันร้อนแทบตลอดทั้งปี แล้วทำไมพวกเขาถึงยังอยู่กันได้ วันนี้ MisterPaan จะพาคุณไปสำรวจ สิบ เมืองที่ร้อนที่สุดในโลก ที่แม้แต่แสงแดดก็แทบจะหลอมทุกอย่างให้ละลาย ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดลึกลับและน่าทึ่งจากทั่วโลก หนึ่ง แดลอน เอธิโอเปีย อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดในโลก แดลอนขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดบนโลก ด้วยอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีสูงถึง สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส พื้นที่นี้เต็มไปด้วยภูเขาไฟ โพรงน้ำพุร้อน และทะเลสาบเกลือที่ทำให้สภาพแวดล้อมดูราวกับดาวเคราะห์อีกดวง แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีผู้คนอยู่อาศัยถาวร แต่ก็เคยเป็นที่อยู่ของชุมชนเมืองในอดีต สอง อันอาซิซิยา เมืองลิเบีย เมืองที่เคยบันทึกอุณหภูมิสูงสุดโลก เคยได้รับการบันทึกว่าเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในโลก ด้วยอุณหภูมิที่แตะ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แม้ว่าจะมีการโต้แย้งในภายหลัง อันอาซิซิยาตั้งอยู่ในทะเลทรายซาฮารา แม้จะร้อนจัดแต่ก็ยังมีประชากรอาศัยอยู่ โดยส่วนใหญ่อาศัยในอาคารที่สร้างจากดินเพื่อช่วยลดความร้อน สาม คูเวตซิตี้ คูเวต เมืองหลวงที่ร้อนจัด คูเวตซิตี้เป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ร้อนที่สุดในโลก โดยอุณหภูมิสามารถแตะถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ได้เป็นประจำในช่วงฤดูร้อน ชาวเมืองต้องพึ่งพาเครื่องปรับอากาศเกือบตลอดเวลา และกิจกรรมกลางแจ้งแทบจะเป็นไปไม่ได้ในช่วงกลางวัน สี่ อาวาส ประเทศอิหร่าน เมืองที่ร้อนและมีมลพิษสูง อาวาสเป็นเมืองที่มีอุณหภูมิแตะถึง ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสได้ในบางช่วง และยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงที่สุดในโลก เมืองนี้ตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรม และมักเผชิญพายุฝุ่น ทำให้การอยู่อาศัยเต็มไปด้วยความท้าทาย ห้า บัสรา ประเทศอิรัก เมืองร้อนติดทะเลสาบ บัสรา เป็นเมืองที่มีอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส แม้จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำและทะเลสาบ เมืองนี้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของอิรัก และแม้ว่าจะร้อนจัด แต่ประชากรยังคงใช้ชีวิตอยู่ได้ ด้วยการอาศัยภายในอาคารที่ออกแบบ ให้ระบายความร้อนได้ดี หก ริยาด ซาอุดีอาระเบีย เมืองที่ร้อนกลางทะเลทราย ริยาดเมืองหลวงของซาอุดีอาระเบีย มีอุณหภูมิพุ่งถึง ห้าสิบสอง องศาเซลเซียสได้ในช่วงฤดูร้อน เมืองนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทรายอาหรับ และประชากรต้องพึ่งพาน้ำดื่มจากระบบกรองน้ำทะเล และเครื่องปรับอากาศในการดำรงชีวิต เจ็ด ฟีนิกซ์ สหรัฐอเมริกา เมืองใหญ่ที่ร้อนที่สุดในอเมริกา ฟีนิกซ์ถือเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ร้อนที่สุดในอเมริกา โดยอุณหภูมิสามารถแตะถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสได้เป็นประจำ เมืองนี้ตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนา และชาวเมืองต้องปรับตัว ด้วยการใช้ชีวิตกลางคืนมากขึ้น เพื่อลดผลกระทบจากความร้อน แปด ชาบา ปากีสถาน เมืองที่มนุษย์แทบจะทนไม่ไหว ชาบาเป็นหนึ่งในเมืองที่อุณหภูมิแตะถึง ห้าสิบสอง องศาเซลเซียส และความชื้นสูง จนทำให้ร่างกายมนุษย์แทบจะไม่สามารถระบายความร้อนได้ ประชากรที่นี่ต้องพึ่งพาน้ำแข็งและพัดลมไอน้ำในการใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอด เก้า ทิมบักตู นครมาลี เมืองทะเลทรายที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ทิมบักตูเป็นเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของแอฟริกา แต่มันก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ร้อนที่สุดในโลก อุณหภูมิอาจแตะถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และผืนดินเต็มไปด้วยฝุ่นทรายที่พัดเข้ามาจากทะเลทรายซาฮารา สิบ เมกกะ ซาอุดีอาระเบีย เมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ร้อนที่สุดในโลก เมกกะเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมที่มีอุณหภูมิแตะถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสได้ในช่วงฤดูร้อน นักแสวงบุญนับล้านยังคงเดินทางมายังเมืองนี้ทุกปี แม้ว่าจะร้อนจัดก็ตาม และนี่ก็คือ สิบ เมืองที่ร้อนที่สุดในโลก คุณคิดว่าตัวเองจะอยู่รอดในเมืองพวกนี้ได้กี่วัน หรือถ้าต้องเลือกเมืองที่ร้อนที่สุดไปอยู่หนึ่งที่ คุณจะเลือกเมืองไหน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Mr.Parn ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ